สวัสดีครับ ผมสุริซ่านะครับคอรัมนิสปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวัน เสาร์สุดสัปดาห์ส่งท้ายเดือนที่ 31 พฤษภาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเข้มข้นน่าติดตามนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้ไปกันที่ 2 คู่นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเคลีก 1 เกาหลีใต้นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคู่แรกไปกันที่คู่เอกคืนนี้ศึกชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาลนี้เตะกันที่สนามกลางเมืองมิวนิกประเทศเยอรมันเป็นการเจอกันระหว่างเปแอสเชพบอินเตอร์มิลานคู่นี้ถือว่าสูสีพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับโดยเปแอสเช ออกสตาร์ทในรอบลีกได้ไม่ดีนะครับแต่พอผ่านเข้ารอบมาได้ฟอร์มการเล่นแท็กติกลงตัวติดเครื่องนะครับพวกเขาผ่านทั้งลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่าและอาร์เซนอลมาถึงรอบชิงดำได้วันนี้ความพร้อมถือว่าจัดเต็มนะครับแท็กติก 4-3-3 แดนกลางมีวิตินยาชูอัลเนเวสฟาเบียนรูอิสคอยคุมเกมปั้นเกมส่วนแนวรุกใช้ควิชาสคารัสสเคเรียอุสมานเดมเบเร่ อีกคนหนึ่งเลือกระหว่างบาเร่บาโกราหรือว่าเดซิเร่ดูเอคอยราตาขานะครับวันนี้เจอกับทางอินเตอร์ของกุนซือซิโมเน่อินซากี้ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของความเขี้ยวประสบการณ์เกมยุโรปที่ดูค่อนข้างวางใจได้นะครับรวมถึงแท็กติกที่ค่อนข้างลงตัวนะครับแต่ถ้าเจาะลึกรายละเอียดผลงานฟอร์มการเล่นของงูใหญ่ช่วงหลังผมมองนะครับว่าพวกเขาดูตกลงไปเยอะนะครับคู่กองหน้าอย่างมาร์กุสตูรามกับเราตาโรมาติเนสฟอร์มการเล่นช่วงหลังเริ่มตกลงไปนะครับและมิดฟิลด์ กลาง3คนตัวเก่งช่วงหลังสภาพร่างกายโรยราเร่งฟอร์มไม่ค่อยขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโกโลบาเรราฮาคานชานาโนรูหรือว่าเฮนริกมาคิทายานและสำคัญที่สุดก็คือเกมรับชุดนี้ยานบิสเซกฟรานเชสโกอาแชบีและอเลสซานโดบาสโตนีถ้าเจาะลึกดูจากรูปเกมที่ผ่านมาก็ต้องบอกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยค่อนข้างหลุดตำแหน่งถูกคู่แข่งเจาะบ่อยนะครับเพียงแต่ว่าโชคยังดีมียาซอมเมอร์คอยป้องกันประตูนะครับซึ่งจุดนี้ผมมองนะครับว่า เมื่อผ่านไปแล้วเนี่ยคงไม่โชคดีไปตลอดนะครับวันนี้เจอกับทางเปแอสเชซึ่งมีความหลากหลายมากกว่านะครับแล้วก็แดนกลางแข็งแกร่งสามารถของเกมปั้นเกมได้อย่างต่อเนื่องภายใต้รูปเกมที่เปแอสเชน่าจะครองเกมบุกมากกว่านะครับดูแล้วสุดท้ายเชื่อว่าแชมป์ลีกฝรั่งเศสมีโอกาสอันดีนะครับที่จะยุติการรอคอยแชมป์ยุโรปสมัยแรกด้วยการเบียดเอาชนะได้อย่างแย่ผมมองนะครับว่าเปแอสเชจะไม่แพ้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดชนะได้ในเวลาปกติเชียร์เปแอสเชนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีกเอเชียเคลีก 1 เกาหลีใต้นะครับเป็นเกมระหว่าง FC โซลเปิดบ้านพบกับเชจู FC FC โซฟอร์มการเล่นเริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับแท็กติกการทำทีมของกุนซือคิมกีดองค่อนข้างลงตัวนะครับ6นัดหลังสุดไร้พ่ายและเกมลุกดุดันหวังผลได้นะครับนักเตะอย่างมุนซอนมินรูคัสซินวาและเจสซี่รินการ์ดเป็นทีเด็ดสร้างความแตกต่างได้วันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับเจอกับทางเชจู FC ซึ่งฟอร์มภาพรวมอาจจะดูใช้ได้ทีมเวิร์กความฟิตค่อนข้างลงตัวนะครับแต่นอกรังเชจูผมมองนะครับว่าไม่ค่อยนิ่งวันนี้มาเยือนทีมแห่งเมืองหลวงที่ครบเครื่องเกมรุกอันตรายนะครับบทกันแพ้สุดท้ายเชื่อว่าทาง FC โซจะสามารถต่อยอดความมั่นใจด้วยการอัดเอาชนะได้เชียร์ FC โซนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล คืนวันเสาร์ส่งท้ายเดือนนะครับเชียร์เปแอสเชและ FC โซขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ